Are you okay, Simon?
ไซมอน คุณโอเคไหม
I think you're bleeding.
เลือดคุณไหลน่ะ
Oh, uh, that's nothing.
อ๋อไม่มี อะไร
It's just my brain can't stop bleeding from the accident.
บ้าเอ้ยเลือดไหลไม่หยุดเลย
Here, take this.
นี่เอานี่ไปซะ
No, that, that's for later, for the scan.
ไม่ ไม่เอาไว้ทีหลังเถอะ
It's green.
Ashley,
แอด ลี่
I need to tell you something.
ผมต้องบอกอะไรคุณบางอย่าง
Simon, please don't make this weird.
ไซมอนได้ โปรดอะ
No, no, it's not like that.
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
Why now?
ทำไมต้องตอนนี้
Who's David Munshi?
ใครคือเดวิด มัชชี่
Why is there never enough time?
For what?
อะไร เพื่ออะไร
Ah,
เฮ้อ
ah. <sighs> Christ.
บ้าเอ้ย
Yeah, I'm up.
ใช่ครับผมตื่น แล้ว
Hi, Simon Jarrett?
ให้ไซมอนเจอเลตหรือเปล่า
Yeah, that's me.
ใช่ครับ ผม
My name is David Munshi.
ผมคือ
We spoke earlier.
หมอเดวิด
The brain scan, I remember.
อ๋อ หมอสแกนสมองใช่ ไหม
Are you all right?
คุณโอเค ไหมใช่ครับผม
Yeah, yeah, just a bad dream. Are, are we still on for today?
ผมแค่ฝัน ร้ายอ่ะ
Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you.
ผมโทรมาเตือน ว่าคุณต้องมา รักษากับทางเรานะ
It'll help me capture a better image of the damages.
Don't worry, I, I got it somewhere.
ถึง อาการบาดเจ็บของคุณที่สมอง
Okay, great.
โอเคเยี่ยม
Well, see you in a couple of hours then.
Okay, see you soon.
โอเค เจอกัน อย่างเดือดเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเค สวัสดีนะครับ เอ้ย สวัสดีด้วย เอ้ย สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม เฟอร์โนไฟ ในเกม Soma อ่า Soma เฉยๆนะ เป็นเกมแนวสยองขวัญไซไฟนะ แนววิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างนี่แหละ มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
Hey Simon, it's Jesse.
โอเคเปิดได้ใช่ ไหม
You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend
ย้ำนะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญแบบไซไอไซไฟนะ
or next? Anywho, just shoot me a mail or something.
แนววิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้
Love you, miss you, mean it.
เมื่อกี้เพื่อน
I swear, that guy has the memory of a goldfish.
เราส่งข้อความมาประมาณว่าเอออย่าลืมนะ เรา นัด อะไรกันไว้
I even sent an email to remind him, didn't I?
อะไรประมาณนี้ กดคลิกซ้ายค้างเป็นการยกของ กดคลิกขวาเป็นการโยนนะ <laughs> โอเค กด R
Where did I put the tracer fluid?
กด R คืออะไรวะ อ่านไม่ทัน โอเค ไม่มีอะไร โปชัวเป็นรูปไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นบัตรอะไรก็ไม่รู้ กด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 ให้หมด เกมมีอะไรให้กดแล้วก็กดไปนะ โอเค Gmail เขาส่งมาเมื่อ สามสิบ เมษายน สองพันสิบห้า อะไรประมาณนี้ บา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  ขี้เกียจอ่านนะ
Oh, I forgot to hit send.
อ๋อ เอาติดไอ้นี่อีก <laughs> ไปสิวะ เออ กด
Come on, radioactive tracer fluid, where are you?
กดค้าง ได้เหรอ โอเค ไม่มีอะไร ดูเหมือนว่าเราจะต้องหายาให้ตัวเอกกินนะ โอเค หนังสือสมองอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายป่ะ โอเค ตู้เย็นเปิดได้
Nothing but fast food. Should buy something healthier on my way home.
เออ ไปคุยกับเจสอะไรสักอย่างอ่ะ เออ จดหมายไม่มีอะไร มีสบู่
I don't want to keep the doctor waiting. I'll shower when I get back.
อันนี้ก็เป็นตู้ที่ไม่มีอะไรเลย ผมว่านะ
There it is.
อ้าว นี่ไงยาอยู่นี่นี่หว่า เป็นยาน้ำเหรอ โอเค
It feels like milk, but the taste,
รส
it's like sucking on a penny.
ความรู้สึกเหมือนกินนมนะ แต่พอกินเข้าไปเนี่ย รสชาติแม่งเหมือน กินเขาเรียกว่าไงเหรียญผสมในน้ำอะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเค เรามาอยู่บนรถไฟใต้ดินใช่ไหมเนี่ย ดูจากลักษณะแล้ว ออฟกูด ออฟกูด สถานีถัดไป มีไอ้ขี้เมาอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะ แล้วก็มีนักธุรกิจ แล้วก็มีคุณผู้หญิง โอเค
Jesse.
เจ สซี่
Simon, what's up? I want to check if you're coming to the store today.
ว่า ไงไซ มอน
Uh, maybe later. I got the brain scan thing, remember?
มาหากูหน่อย
That's today.
วันหลังได้ไหม
I knew you'd forget.
I'm sorry.
วัน นี้กูต้องไปหาหมอนะเว้ย
Just send me a mail next time. I need these things in writing. You know that.
You know how we sell calendars? You should get one.
I have one. I just
อ้าว ผู้ หญิงคนนั้นขึ้นมาว่ะ
never write anything in it.
Maybe I'll swing by later. Depends on how long this scan thing takes.
That's cool.
บางทีเราอาจ จะ
I'll just get Chris to help me out.
คุยเรื่องนี้ทีหลังนะ หลัง จากที่ฉันไป
Anyway, we're getting a new minion today. Thought you might want to come by and say hi.
สแกน สมองอะไรประมาณนี้
Replacing Ashley already? Hmm.
That was quick.
No, it really wasn't. We've been understaffed for weeks, and you know it.
เหมือนมี การพูดถึง
I guess it's been a while.
It really has.
เกี่ยวกับร้านอะไรสัก
Like, a month already?
อย่างอ่ะเออ
Anyway,
ดู เหมือน
get the scan done, get good news from the doctor or whatever, come down to the store, say hi to the new guy, and lunch is on me.
ความ ทรงจำของเราอาจจะไม่ ค่อยดีเท่าไหร่
Thanks, Jesse. I really appreciate your support.
Don't want to replace another minion.
That's not funny.
It's a little funny.
No. No, it's not. Bye, Jesse.
See you later.
Won't find me in a vote.
สถานีถัดไปควีนพาร์คดูคุณผู้หญิงคนนั้นแปลกๆจังเลย <laughs> คือรถไฟใต้ดินของอเมริกามันค่อนข้างที่จะสกปรกแล้วก็อันตรายมากเลยอะคือที่นั่นมีแต่พวกขี้ยา ก็ไม่เชิงขี้ยาหรอกพวก homeless อ่าพวกปล้นจี้อะไรแถวนั้นอะเยอะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ไปดูใน YouTube มานะ
Hello? Doctor Munshi?
สวัสดี ด็อกเตอร์ มันชี่
Where is everyone? Thought this place would be busy.
ที่นี่มันควรจะเป็นที่ยุ่งไม่ใช่เหรอ อะไรวะ สองห้าหนึ่งศูนย์มีตัวเลขนะ สองห้าหนึ่งศูนย์รู้แล้ว กดคอม อันนี้ก็เหมือนเป็นเหมือนกับใบนัดเหรอ Gmail นัดอะไรสักอย่าง โอเค อ่า นี่ไงรหัส สอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สองห้าหนึ่งศูนย์ สองห้าศูนย์หนึ่ง <laughs> กดผิดนะ กดชิปวิ่งได้ เกมนี้มันทำให้นึกถึงเอาลาสเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงหมออยู่นี่
Oh, hi.
วิ่งมาด้วย ความรวดเร็ว
Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right?
สวัสดีคุณคือไซมอนใช่
Doctor Munshi?
ไหม
Well, it's uh, just Mister Munshi, but I'm working on it.
ด็อกเตอร์มันชี่ ใช่ไหม
<laughs> Actually, you're helping me right now.
Is this part of your thesis work?
Yeah, it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you uh, take the tracer fluid?
Yes. Yes, I did.
Great. Well, we can start whenever you're ready.
โอเค เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าไงอะกำลังศึกษาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเพื่อนของเขา นายกินยามาไหม ใช่ ผมกินแล้ว เราจะมาทำกัน
Please, have a seat.
เออเราตรวจสอบสมองนายแล้วก็จะสร้างอะไรสักอย่างแหละ สรุปใจความคร่าวๆนะ โอเค คือแปลอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก แปลเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ ความสยองขวัญน่าจะเริ่มขึ้นจากเนี้ยแหละ ไอเนี่ย ผมนึกถึงเอาลาสเลยอะเอาลาสภาคสามมาไทเอลอะแม่งมีไอ้เครื่องอย่างเงี้ยมาอีกแล้วเนี่ย คือเกมเนี้ยไปดูตัวอย่างมามัน มันมีกลิ่นไอของ Outlast เล็ก น้อยนะ
All right, let me just get this out of the way.
เรื่องระบบการสตง stealth อะไรประมาณเนี้ย การเอาตัวรอด
You are Simon Jarrett, correct?
Right.
เอาละนายใช้นายชื่อไซ
Toronto, Canada, David Munshi.
มอนใช่ไหม เกิดที่แคนาดา
Born nineteen eighty-eight, July sixteenth.
Right.
Flat neurograph, version six.
เวอร์ชันหก
Good.
ดี
All files in order.
Will this hurt?
มันเจ็บไหมครับ
It's just a scan.
เราแค่ สแกนเฉย
It'll hurt about as much as getting your picture taken.
Indians thought cameras would steal their souls.
Is that so? Well, let's hope they're wrong. <laughs> Ready?
ๆพร้อมนะ
Say cheese.
พูดชีส เอาละ ความสยองขวัญเริ่มขึ้นแล้วไง คือตัวเอกเราน่าจะได้รับอุบัติเหตุอะไรสักอย่างแหละก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้าที่
What happened?
เราจะขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุอะคือเลือดเราอะสมองไหลไม่รู้ว่าเราไปโดนอะไรมานะ ที่เรานั่งรถกับแฟนอะ นี่ไงเหมือนเอาลาสเลยนะ <laughs> อ้าวเฮ้ย
Hello?
สวัสดี
Mister Munshi?
ไอ้มันชี่ มันชี่นี่คือหมอนะ
Did something go wrong?
อ้าว มีรอยเลือดด้วย เว้ย
What is this place? How did I get here?
กูมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย มีชุด เหมือน
I can figure this out. I just need to stay calm.
เหมือนเป็น ชุดไอ้เนี่ย ชุดนักบิน อวกาศอะ
No need to make things worse.
ออฟ ออฟ นิด ออมนิทูเหรอ ชิป อะไรสักอย่าง อันนี้หยิบได้ โยนวะ โอเค มีน้ำไหลด้วยอะ เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ มันคือห้องนี้ใช่ไหม ห้องที่เราไอ้นี่ อะไรวะเนี่ย หุ่นยนต์เหรอ อุ้ยเหี้ย แค่เสียงนี่ก็เอาแล้วไง <laughs> อะไรวะ กดได้เหรอ
Hey, you.
เฮ้ยนาย
Can you talk?
นายพูดได้ไหม
Can you talk like the others?
นายพูดเหมือนกับตัวอื่นได้ไหมเนี่ย เป็นเสียงผู้หญิงครับ
Why are you like
ที่กำลังพูดกับหุ่นยนต์ตัวนี้
You want some structure gel? Yeah, you do.
นายต้องการเจลหน่อยไหม
So weird. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay?
ดูหัวหุ่นยนต์ดิหัวหุ่นยนต์มันเหมือนไอ้เนี่ยเลยกล้องวงจรปิดแถว บ้านเราอะไอ้กล้อง
Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down.
ยาวๆอย่างเงี้ย แกดูน่ากลัวมาก เลยฉันจะ
How did I do that?
ฉันจะปิดเขาเราเรียกว่าฉันจะปิดเครื่องของนายนะ เสียงอะไรวะ ทำไมตัวเอกหายใจ ไอ้เหี้ย ไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นมันออกไปไหนแล้ววะ กด control นั่งเลยครับ น่ากลัวมันหลอนๆนะเนี่ย ดูเหมือนว่าไอ้หุ่นยนต์มันน่าจะเข้าไปในท่อนั้นนะ เชี่ย อะไรอะไรอะไรไอ้สัตว์ อะไรวะ กด control เฮ้ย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  มันอยู่ในห้องนี้ครับ ชิบหายแล้ว มันพูดเป็นภาษาหุ่นยนต์นะไม่รู้มันพูดว่าอะไรอะ ต้องเปิดจริงๆใช่ไหมเนี่ย มาวันเดือนปี โอเค ดูเหมือนว่ามันจะไปแล้วนะไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นน่ะ ออมนิทู นี่ไง อ๋อ เราต้องเอาไอ้เครื่องนี่ไปห้องจุดเกิดเรานี่หว่าใช่ไหมกดแท็บ อ้าว กดแท็บแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค มันคงยังไม่มาไล่ล่าเราใช่ไหม แม่งโคตรตื่นเต้นเลยเหี้ย ปิดตู้กัน โอเค
Service console Upsilon three, including
ออมนิทู
pilot seat, activated.
เราเอาบัตรมาใส่ โอเค แล้วก็
I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos two. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things.
เหมือนเขา พยายามอธิบายเกี่ยว กับระบบ Security อะไรสักอย่างนะ
I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus or whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole.
อันนี้มันคือชุดที่เราใส่ป่าวะไอชุดที่
That's about it, really.
อยู่ตรงนั้นวะตรงกำแพง
My name is John Strohmeyer, Pathos two security operative.
อะ น่าจะ ใช่
I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck.
เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะ คือเขาบอกประมาณว่า เออ Omni ทู เนี่ยมันสามารถเปิดฐานฐานปฏิบัติการอะไรสักอย่างอ่ามีการพูดถึงไวรัสอะไรด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ย ไออุปกรณ์เนี่ยจะช่วยเราเปิดทุกประตูได้อะไรประมาณนี้คร่าวๆ อัปเดตเลย ไอ้น้อง โอเค
Toolchip security cipher updated.
ชิปพร้อมอัปเดตแล้ว เหมือนเราอยู่บนยานอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรวะ ที่แน่ๆหุ่นที่แน่ๆไอตัวไล่ล่าเรามันน่าจะเป็นหุ่นยนต์แหละ มันอยู่บนท่อเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดเร็วเปิดเร็ว ให้ตายโคตรน่ากลัวเลย <laughs> โอเค อ๋อ เพิ่งสังเกตเราอยู่เหมือนฐานวิจัยลับใต้น้ำใต้มหาสมุทรเลยเหรอเนี่ย สุดยอด อันนี้อะไรอะ เอมี่อยู่ไหม ฉันอยู่ พร้อมไปยัง เราออกไปตกปลา ที่เทสต้ากันเถอะ เราทำงานเป็นปี ที่สร้างพลังงานอะไรสักอย่างนะ แล้วก็
That's cold, man.
It's not Upsilon's fault it got swamped.
มันเต็มไปด้วยหุ่นยนต์อะไรสักอย่างแหละเออ เรามาวิจัยเรามา เรามาอยู่นี่ได้ไงประเด็นอะ เรามาอยู่นี่ได้ไงก่อน เราอยู่สำนักงานหมอไม่ใช่เหรอวะแล้วอยู่ๆทำไมเรามาอยู่ไอ้ฐานใต้น้ำได้เนี่ย งงแล้วก็ไม่เข้าใจเจ้าค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีคำพูดบอกมาว่ากูต้องรีบกลับไปอะไรสักอย่าง ไม่ไม่ หยุดมันเดี๋ยวนี้ อะไรวะ
Ah! What was that?
นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเป็นเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ว่าเอเลี่ยนอะเอเลี่ยนผสมเครื่องจักรอะไรประมาณเนี้ยเออ เอาละ คานท่อด้วยเมื่อกี้มันมีไอ้หุ่นยนต์อยู่ในท่อไม่ใช่เหรอ คือกดวิ่งไม่ได้นะคือมันให้เราคานไปเรื่อยๆไม่รู้ไปคานไม่รู้ว่าคานไปไหนด้วย แล้วผมก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันก็แก๊ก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 เนี่ย หุ่นยนต์อยู่ในท่อหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้ว เราตามมันไปได้ไหมลองดูไหม ไปไหนแล้ววะไปโคตรเร็วเลย เกมนี้มัน มันยังสู้เอาลาดไม่ได้หรอกเอาลาดอะดิบเถื่อนกว่าเยอะ ปลอบใจตัวเองไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้เล่นเกมผีนานรู้สึกมันตื่นเต้นไปหมดเลยอะดรีนาลีนสูบฉีด อะไรวะเนี่ยน้ำมันเหรอ มีเอกสารตรงเนี้ย Don't touch อะไรสักอย่าง อ้าวมีหุ่นยนต์ตัวนี้ว่ะ
Hey, can you hear me?
เฮ้ได้ยินฉันไหม ไม่ หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นผู้หญิงเหรอ ฉันต้องการมัน ทำไม ฉันโอเคฉันมีความสุขมาก เหยียบแม่งเลย <laughs> เนี่ยมันมีเอเลี่ยนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรวะข้างหน้า กดได้อะ อ๋อกดให้ตรงเหรอ Activate Offline อะไรสักอย่าง Offline Optimize Main Power Unlock Door Unlock ข้างล่างมันเหมือนเป็นเตาหลอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะตรงนั้นอะ อะไรวะลิดบอล โปรตุเกล ออฟไลน์หมดเลย เฮ้ยมี site นี่ว่ะ site Lambda
Oh, what is... What? What's happening?
มีเสียงคนว่ะ
Hello? Is there anyone there?
สวัสดีเกิดอะไรขึ้นได้ยินผมไหม
Hey, hey, can you hear me? Huh?
I hear you.
ผมได้ยิน
Uh, Absalom, what's going on?
เกิดอะไรขึ้น
Uh, I, I have no idea. I, I just sort of woke up here.
ผมไม่รู้สิอยู่ๆผมก็ตื่นขึ้น
In the room right now?
มาที่นี่
Uh, it, it was, it was like a, a seat with a helmet.
Is that right? Uh, what's your name?
I, I'm Simon Jarrett.
นายชื่อ อะไรไซมอนเจอเลต
And what do you... Oh, signal... <sighs> Damn relays.
บ้าเอ้ย
Where are you now?
นายอยู่ที่ไหนตอนนี้
Uh, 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 someplace dealing with electrical power.
สักที่ที่เอาไว้จัดการพลังงาน
I- I'm not sure if it's a plant or a transformer. Uh,
Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center.
ใช่ นายควรขึ้นมาที่
It's the room with the dome ceiling.
ข้างบนนะ
uh, hey, look, look, this place is not...
ที่คอมเซ็นเตอร์
There's something seriously wrong here. Hello?
สัญญาณ
I'm sorry I didn't catch that. We lost another relay.
แล้วสัญญาณก็ขาดหาย
Just listen, head for the comm center upstairs.
ไป
I'll wait here.
เหมือนเหมือนเราอ่ะได้ยินเสียงผู้หญิงนะแต่ว่าผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราอะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกให้เราขึ้นไปที่ comm center ด้านบนตรงไหนก็ไม่รู้นะ โอเค ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย่ำไลค์ขย่ำ sub และขย่ำแชร์กับ channel ของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอเบรก part หนึ่งไว้ที่ตรงนี้ก่อนละกันมันน่ากลัวเหลือเกิน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม